แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 เมษายน 2566 คลิปนี้เราจะมาตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เช็คเงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุด ซึ่งใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆ เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เพื่อตรวจสอบการจ่ายเงินช่วยเหลือน้ำท่วมปี 2565 และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะใกล้หมดเวลาจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะคะ ล่าสุดสามารถตรวจสอบสถานะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เช็คเงินเยียวยาน้ำท่วม ง่ายๆได้ด้วยตนเองนะคะ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อตรวจสอบการจ่ายเงินช่วยเหลือน้ำท่วม ผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งล่าสุดนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้จัดทำขึ้นเป็นเว็บไซต์จริงที่ใช้เป็นช่องทางให้ผู้ประสบอุทกภัย ยื่นคำร้องรอรับการช่วยเหลือ ตรวจสอบสถานะการยื่นคำร้องของตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์ ระบบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 65 กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ในส่วนของลิงก์แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะโดยทั้งนี้นะคะ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ได้มีมติเห็นชอบและอนุมัติให้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 65 เพิ่มเติมนะคะ ย้ำอันนี้ในส่วนของเพิ่มเติม กรณีพื้นที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่ 29 ตุลาคม 65 จนถึง 31 มกราคม 66 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 15 จังหวัดนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ชุมพร ตรัง นครปฐม นครศรีธรรมราช นราธิวาส ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี พัทลุง ยะลา ระนอง สงขลา สตูล สมุทรสาคร สุราษฎร์ธานี และอ่างทองนะคะ โดยตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกันกับ การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 65 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะโดยครัวเรือนที่จะได้รับความช่วยเหลือในกรณีนี้จะต้องไม่เป็นครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 65 นะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ 29 พฤศจิกายน โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจ หรือผู้ประสบภัยยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์ หรือยื่นคำร้องได้ด้วยตนเองที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะสำหรับผู้ประสบภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามารถยื่นคำร้องได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ภายใน 29 มีนาคม 2566 หลังจากนั้นนะคะ กระทรวงมหาดไทยร่วมกับธนาคารออมสินจะเร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้แล้วเสร็จภายใน 28 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ โดยหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะคะ ตั้งแต่ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงแต่ไม่เกิน 30 วัน และทรัพย์สินเสียหายอัตราการจ่ายให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาทนะคะ เกิน 30 วันแต่ไม่เกิน 60 วัน อัตราการช่วยเหลือครัวเรือนละ 7,000 บาท ได้รับความเสียหายเกินกว่า 60 วันขึ้นไป อัตราการช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือแต่ละครอบครัวแต่ละครัวเรือนจะไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 026373511 เงินเยียวยาน้ำท่วมล่าสุดใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะง่ายๆ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ก็สามารถเช็คสถานะได้แล้วนะคะ